สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมาชมบอนสวยๆนะครับ ผมประกันต้นใหญ่ต้นโตเลยนะครับ อันนี้พระนารายณ์ พระนารายณ์
ละลายเสียง
ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามก็งามจริงๆนะครับ อันนี้อะไรนะ ชื่อเขา
เจ้ากรุงอังไอ้เจ้ากรุงลงกา
เจ้ากรุงลงกา กรุงลงกา ใบเหมือนอะไรนะ ใบเหมือนสหัสเลยนะ
ครับเหมือนสหัส
โอ้แต่มันใหญ่มาก แล้วตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเจ้ากรุงอังวะบอนมีแข้ง
อ๋อเจ้ากรุงอังวะจะมีแข้งนะครับ มีต้นเดียว
ครับ <laughs> มีต้นเดียว
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม ต้นนี้
อันนี้พระบังโพยไผ่มั้งครับต้นนี้
<laughs> บางโพยไผ่
ครับ ตัวนี้จะเป็นพระบัง
บางโพยไผ่ โอ้โห
เหมือนกัน
สูงจะถึงเมตรแล้วเนี่ย ดูพ่อแม่หงสุวรรณนะครับ จัมโบ้จัมโบ้เลยนะครับ สีสวยเลยนะ อันนี้อะไรหยดเลือดนางพิมพ์
เป็นเลือดนางพิมพ์
สีคล้ายๆกัน แต่ว่ารูปทรงใบจะต่างกันนะครับ
การ
ใบเขาจะกว้างจะยาวด้วยนะครับ หงสุวรรณใบจะ คล้ายๆใบโพนะครับ
อันนี้หง อันนี้ใบเก่า
อ๋อ นี่ใบเก่า โอ้ ใบใหญ่ ใบใหญ่
นี่ว่ามันใบเก่า ตัวใบเก่า นี่คือหยดเลือดนางพิมพ์
สูงเป็นเมตรเลยนะเนาะ
อันใบนี้ยืดหาแสงนะครับ
โอ้ใบนี้เป็นเมตรเลยนะ สูงเป็นเมตรเลย ดูเขา <laughs> ยืดหาแสง นี่อะไรอีกอะ
นี่นางวาลีนะครับ
นางวาลี โอ้โห หนุมานอะไรเนี่ย
หนุมานอมพระพา
อมพา
อมพา ใส่ไปนะครับ
อะไรนะ ตัวนี้อะไรนะ
หนุมานหาวครับ
อันนี้แบบหนุมานหาว
ครับหนุมาน
หาวเป็นดาวเป็นเดือน อันนี้มีแบ่งขายไหมลูกเขา
ดูหนุมานหาวจะ
ครับ
น่าจะยังนะครับบอกแก
ยังไม่มี
ยังไม่ได้แคะเลยนะครับ <laughs> เป็นฟอร์มกอไม่ได้แคะเลย
เดี๋ยวแกะมาให้ต้นหนึ่งเด้อเดี๋ยวอันนี้สุรเสนนะครับสุรเสน เรื่องนี้มันชายชนเรื่องอะไรนะ
ครับชายชน
โอ้ชายชนเขียวอีกแล้ว
ครับปลาย
นี่ต้นนี้ล่ะ
อันนี้
ที่ได้มาวันนั้นใช่ไหมเห็นว่า
แกบอกว่าอย่างเพชรเจ็ดสีหรืออย่างนั้น
นี่เพชรเจ็ดสีแต่ที่บ้านมันแดงแล้วนะที่บ้าน
หรือว่าต้นอย่างพูดนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นประกันครับ
พลัก
กันหรือประลัก
พลักพลัก พลักต้นนี้
ธันวา
พันวังก็ต้นใหญ่ต้นโตเลยนะ นี่สิครับอะไรนะไก่ทอง
ไก่ทอง
ไก่ทองอันนี้มะขวานใช่ไหมต้นนี้
ครับมังกรวาน
มะขวานทำไมมันมีหางอย่างเงี้ย
แฝงครับ
เหมือนค้างคาวเลยนะ
มังควาน
เป็นปีกเลยนะ
อันนี้ก็มังควานแผง
เอาต้นนี้มะขวาน
ครับมังควานเขียว
อ๋อถ้าไก่ทอง
กับมังควานแดง
โอ้ไก่ทองสีเขาป้ายสวยเลยนะ อันนี้พระราม เอ๊ะพระลักษณ์พระลักษณ์พระลักษณ์เหมือนกันอ่ะ
ครับ พลัก พลักพลัก
อันนี้พระลักษณ์ เอ๊ะทำไม
อันนั้นน่าจะกลุ่มผักกันนะครับ อันนี้น่าจะพลักครับ
พระลักษณ์ใบเขาจะ
ครับ
สั้นกว่านะ
ครับอันนั้นน่าจะกลุ่มผักกันครับแสดงว่าเขาเอาปลั๊กไฟมาติดนะครับ
แล้วถ้ากุมภกันต้นนี้มันก็งามเลยนะ
ครับ
ใบใหญ่มากเลย
กลุ่มผักกัน แต่ถ้าจะเป็นกลุ่มผักกันตัวนี้จะเป็นพลักนะครับ
นี่ไก่เลยไก่ราชา
ไก่ราชา
ต้นใหญ่เกิน แล้วนี่นะ
หันมาคุกฝุ่น
อันนี้คุกฝุ่นอ๋อคุกฝุ่นเอาใบแบบนี้เหรอ
ครับ ครับ
โอ้น้ำมันคุกฝุ่น
ใบออกใหม่ๆเรือมันเริ่มจะกัดชมพูนะครับ
ไม่ปกติถ้ามันเต็มที่มันเป็นสีอะไร
สีชมพู ออกเขียวๆชมพูถ้ามันยังไม่เต็มนี่มันจะกัดเขียวคือกับพระบังโพยภัยนะครับ
สีชมพู โอ้โหต้นนี้
อันนี้หนุมาน
จะถึงเมตรแล้วนะต้นนี้
อันนี้ก็อมพระพาครับ อันนี้ฟอร์มเต็มแล้วนะครับฟอร์มเต็มจะเป็นแบบนี้นะ
นี่อะไรหยดเอ๊ะคล้ายๆหยดเลือด
และไอ้ สีป่าครับสี
อ๋อ สีปาดอ๋ออ๋อนี่สีปาด สีปาดใบเขาจะ กัดออกแดงใช่ไหมฮะ
ครับ
แดงชมพูนะ
สีป่า อันนี้ก็
นี่สีปาด
มาคุกฝุ่น
กุ๊กฝุ่นก็สวย
คุกฝุ่นแต่ อันนี้เริ่มจะเข้าฟอร์มเต็มฟอร์มเต็มจะออกชมพูเยอะๆนะ
แต่ว่ามันยังไม่นะ
เนาะปลายเขียวมันจะน้อยลง
ประมาณก็ อันนี้คือหยดเลือดใช่ไหม
ครับอันนี้หยดเลื่อนนางพิมพ์
หยดเลือดนางพิมพ์อ๋อ
อันนี้กูชีฟครับ เลี้ยงไว้ซื้อเจ้าของจากเจ้าของเก่ามาแล้วเน่าเบิดครับ
อืม
เน่าฮาร์กถึงฮาร์กถึงต้นเน่าเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ
อืม เนี่ยต้นเดียว
เหลืออยู่ใบเดียวก็
อืม
กูชีพมา
ครับ
เปลี่ยนดินเปลี่ยนนั่นล้างไหม
โอ้โต ต้นใหญ่ต้นโตเลยนะ
เดือนเต็ม
เจ้ากรุงลงกาเจ้ากรุงลงกา
กา
ไก่อะไรนะไก่อมรินทร์ใช่ไหมอ๋อ
ไก่อมรินทร์อมรินทร์นั่นป่ะครับ
ไม่เคยมีใช่
อมรินทร์จะเอาบอลแท้หรือเปล่า
เขาเริ่มกัดสีแล้วสวยนะ
ครับ
พันวัง
พญาพันวังครับ
แคะหน่อมานะครับ ไม้กอเดียวใช่ไหมเนี่ย
ครับกอเดียว
สวยงามมากเลย
แยกได้10 กว่ากระถาง
ต้นนี้สวยนะ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ
ครับมาแยกงอ
เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวเอาต้นนี้
ต้นนี้ นี่ก็พญาพันวัง เวลามันแก่ๆนะครับกระดูกตรงนั้นมันจะขาวครับ
สีมัน ถ้าดูไกลๆนะเหมือนพระนารายณ์เลยนะ คล้ายพระนารายณ์รูปทรงใบแล้วก็ก้าน แต่ถ้า
พันอะไรการเขียว
เนี่ยถ้าบางใบมันจะเหมือนเลย
บางใบก็เริ่มกัดแล้ว
ปกติตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่พอเข้มๆมา <laughs> มันจะออกไปทางพระนารายณ์นะ อันนี้อะไรนะตัวนี้
นี่อาจารย์มั่นนะครับหลวงพ่อบอกอาจารย์มั่น
อาจารย์มั่นใช่ไหมอาจารย์มั่น อาจารย์มั่นเอาต้นไหนดี เอาต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ สาพิญญาใช่ไหมสาพิญญา
มันก็จะรวมๆหน่อยครับ รวมๆอย่างนี้หน่อย
เพชรพันล้านไม่มีพ่อแม่ใช่ไหม
เพชรพันล้าน ต้นพ่อต้นแม่เขาซื้อไปหมดครับ
แต่ที่บ้านพ่อแม่มี นี่ดาบฟ้าฟื้นนะครับดาบฟ้าฟื้นสวยๆอ๋อนี่เงาอ๋อดาบฟ้าฟื้นคือตัวนี้
อันนี้จะเป็นงาวมั้งครับ ครับดาวฟ้าฟื้นจะซิดๆนี่ต้นนี้ครับต้นนี้ดาวฟ้าฟื้นนะ
เนาะ แต่ที่บ้านมันกัดสีแล้วนะ
ครับอยู่หน้าบ้านเลยต้นกัดสี
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้กวนอูอ่ะ
กวนอูหมดเลยครับต้นนี้ก็เป็นงาวกวนอูหมดเลยแดงๆนะครับ เดี๋ยวมีดาวฟ้าฟื้นอยู่ต้นนี้มั้งครับ
เนี่ยสงสัยต้นเนี้ยมัน น่าจะเป็นตัวนั้นหรือเปล่า
น่าจะหงสุวรรณหรือเปล่าเพราะเอามาพร้อมกัน
ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับปุ้นปุ้น